สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็มาถึงวัดถ้ำผาขาวแล้วครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาถึงข้างในวัดแล้วนะครับ ผมเราก็จะ ขึ้น ภูเลยนะครับ ผม เพื่อไปกราบ พระพุทธรูปนะครับ ที่แกะบนหินนะครับ เป็น ปรางนอนนะครับ ผม อันนี้ก็จะเป็นบริเวณรอบๆนะครับ ผมก็จะเป็นสระซึ่งพระอาจารย์ก็เลี้ยงปลานะครับ ผม
อย่างนั้นเหลือง
ครับอันนี้ก็เป็นคุณพ่อ
เราก็เริ่มออกมาจะปีแล้ว
ม้วนถ้ำผาขาวนะครับ ผมที่จะ พาผม ขึ้นไปบนเขานะครับ ผม ซึ่งพ่อขมวพ่อม้วนก็ จะนำทางผมไปครึ่งทางนะครับ ผม หลังจากนั้นผมก็จะ เดินขึ้นไปนะครับ ผม ครับที่นี่ก็เป็นวัด ที่ปฏิบัติธรรมนะครับ ผมก็จะเงียบสงบ นะครับ ผมก็ ถ้าใครจะมาเยี่ยมชมก็ รักษาความสงบและก็ความสะอาดให้กับทางวัดด้วยนะครับ ผม
ที่จริงแต่งมีคนดูแลมีงานอยู่เนี่ยนี่ นี่
โอ้ เป็นแหล่งท่องเที่ยวได้เลยเหรอครับ บรรยากาศก็ เย็นสงบดีครับ เหมาะกับ การมาปฏิบัติธรรมครับผม คุณตาแนะนำดีมากครับ
น้ำประปาภูเขาธรรมชาติทางเก็บ เด็กนั่นแบบใต้เป็นช่วงเป็นช่วงมากองไว้นี้ บันไดขึ้นเรื่อยๆ คือบันได ผมมายิ่งสัตว์แต่งแต่งอยู่นั่นนี่ให้ก็เลยห้องใส่เขา
ครับคุณตาซื้อยังครับเนี่ย
เป็นได้ คือพ่อมวล
พ่อมวลเนาะ
พ่อมวลทำผาขาวก็ได้พ่อมวลทำผา
พ่อมวลถ้ำผาขาว
เบิดสี่พันกว่าบ่ได้จักบาท อย่างมานนั่นนะ
ครับโอ
ฟังคนบอกเลย
้
แต่ว่าเพิ่นเสียเพิ่นก็บอกไปนับว่าพันบันไดไป เป็นเมื่อย แต่บ่มีไฟไปนับแล้วเด็กออกแล้วจำไปนับโอ้ นี่นี่ ได้ร้อยสี่สิบเก้าขัน ขันทั้งนี้มันจะเป็นเหวตะกี้
ครับ
ได้ทานอันนี้ลง มันหอคงบ่ได้แต้ม เฮ็ดบ่แล้วแต้มบ่แล้ว ตะกี้ต้นไม้บ่ทัน
สิง
นั่นสิ่งนี้กันนะ สิวิไล เป็นน่ะจะได้มาหื้อมาเก็บไม้ไว้ มันจะเข้าที่เข้าทาง ไม้คนบ่ทันแล้วเขาแล้วน้ำเลย ครูบาอาจารย์ท่านอื่นเพิ่นก็มาเยี่ยมมาพักปฏิบัติธรรมนั่นอยู่ มาจากภาคเหนือจากกรุงเทพโดยตรงก็มี มาเบิ่งค่ะ
ครับ
เป็นที่สุครูบาอาจารย์เป็นเป็นกระท่อม มันจะเป็น แต่ว่า โอ้ นั่งกันไปตัดกิ่งไม้กิ่งหยังออกมัน สิขาด อาจารย์เพิ่นว่าเอิ้นว่าหัวใจภูสิงห์นี่ล่ะจุดศูนย์กลางแล้ว
ครับตอนนี้คุณตาก็ เดินลง ไปก่อนนะครับก็มาส่งถึงครึ่งทางนะครับตอนนี้เราก็จะเดินขึ้นไปบนหลัง ภูนะครับตอนนี้เราก็มาถึงหลังภูสิงห์แล้วครับผม เราก็จะเดินชมไปเรื่อยๆนะครับผม ครับตอนนี้เราก็ มาอยู่ในจุดที่เห็นวิว จาก ข้างบนภูภูสิงห์ลงไปข้างล่างนะครับ ก็จะเป็นวิว แล้วก็จะเป็น สวนยางนะครับสวยงามมากครับผมเป็นบรรยากาศที่ที่สวยครับผม ชอบครับมองแล้ว โล่งใจดีครับผม อันนี้ก็จะเป็นบริเวณรอบๆนะครับผมที่ถ่าย ให้เห็น ครับก็จะเป็นหินลักษณะ แบบว่าเป็นหินก้อนๆนะครับเหมือนคล้ายๆหินสามวาฬนะครับผมก็จะเป็นแบบ นั่นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกมุมหนึ่งนะครับที่เราเดินจากจุดเมื่อกี้มา ประมาณสองร้อยเมตรนะครับสองร้อยเมตรสามร้อยเมตรเนี่ยนะครับ เราก็จะมาถึงหินหินก้อนที่ว่า เหมือนเหมือนดอกเห็ดนะครับ เราก็จะมอง เห็นวิวอีกมุมหนึ่งนะครับ ข้างล่างก็จะเป็น สวนยางชาวบ้านนะครับส่วนมากครับผมนี่ครับหินที่เป็นเหมือนดอกเห็ดนะครับผมเราก็จะนั่งนั่งพักผ่อนตอนนี้เราก็ก็นั่งพักผ่อนที่นี่นะครับก็ก็เย็นดีครับผมตรงนี้จะเป็นที่ทิศตะวันตกนะครับผมจะแดดส่องมาทางนี้นะครับถ้าตอนเย็นนะครับผม นี่ครับตรงที่เราขึ้นนะครับตรงตรงศาลานะครับผมแล้วก็ รถเราก็จะจอดอยู่ข้างล่างแล้วก็องค์พระขาวนะครับเห็นพระขาวๆครับที่เราก่อนที่เราจะขึ้นมานะครับ เราจะซูมให้เห็นนะครับนี่นะครับผมสะพานที่เรา ขึ้นมานะครับ เหมาะครับมานั่ง ทำสมาธินะครับผม หนีความวุ่นวายจากข้างล่างครับขึ้นมาข้างบนครับผม ทีนี้เราก็จะเดินไปที่ องค์ พระพุทธรูปที่เป็นรูปนอนนะครับผมที่ว่าแกะบน หน้าผานะครับผม ครับตอนนี้เราก็เจอ ขณะที่เรามาก็เจอพระอาจารย์นะครับ ผมก็ จะนำทางเราไป ที่องค์พระนะครับ ผมเพราะว่า เราก็ไม่รู้ จุดนะครับ พระอาจารย์กลัวหลงครับ ผมก็ เมตตานะครับ ผม พาเรามาถึงจุดนะครับ ผม ที่องค์พระพระพุทธรูป ปางนอนนะครับ ผมที่แกะบนหน้าผานะครับผาหินนะครับ ผม ครับผม ก็ขอบคุณครับผมที่ติดตามช่องตระเวนชายแดนบึงกาฬนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นภูสิงห์ที่จังหวัดบึงกาฬนะครับผมวัดถ้ำผาขาวครับสวัสดีครับ